I couldn't wait to find that you like me.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับชาว gaming นะครับที่ต้องการทำ สตรีมมิ่งเกมนะครับโดยสตรีมมิ่งจากมือถือนะครับเข้าสู่โปรแกรม OBS นะครับก็มีวิธีการง่ายๆเองนะครับเพียงแค่คุณไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า apowermirror มานะครับทั้ง พี ซี แล้วก็ในทั้งของมือถือด้วยนะครับจะต้องมีการติดตั้งสองโปรแกรมนี้ลงบน พี ซี และมือถือด้วยนะครับลิงก์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนใน Play Store คงหาไม่ยากนะครับพิมพ์ชื่อเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วมันก็จะเห็นเองนะครับส่วนการติดตั้งนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับกดนิ่งๆไปนะครับมันก็เสร็จสิ้นเลยนะครับ ทีนี้นะครับโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับจะมีอยู่สองโปรแกรมนะครับอ่าก็มีโปรแกรม OBS Studio แล้วก็โปรแกรม apowermirror นะครับสองโปรแกรมนี้นะครับเป็นของคู่กันนะครับในการสตรีมเกมนะครับหรือใครมีโปรแกรมดีๆนะครับก็ สามารถใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับแต่ในวันนี้นะครับผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับเพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับ อ่ะทีนี้นะครับให้เราเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้หน้าจอผมมันรู้สึกว่าผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม apowermirror ด้วยนะครับ ถ้าเปิดโปรแกรมนี้เสร็จแล้วนะครับอ่า สำหรับใครที่ไม่ต้องการให้มีโฆษณาคั่นนะครับก็ สามารถซื้อของจริงได้หรือสนับสนุนซื้อของแท้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวทดลองนะครับผมเลยหยิบมาให้ใช้เป็นกรณีศึกษานะครับ ผมก็จะ กากบาททิ้งไป อ่า พอเราเข้าสู่โปรแกรมตัวนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดที่ ในแอปด้วยนะครับแอปมือถือด้วยนะครับ สังเกตเห็นไหมครับตรง ด้านล่างตรงนี้นะครับถ้าเราเปิด แอปมือถือแล้วนะครับมันจะมีปุ่มข้างล่างตรงนี้ให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับถ้าเรากดหนึ่งครั้งครับมันจะค้นหาว่า พี ซี ของเรานั้นได้ทำการ เปิดแอปนี้แล้วหรือยังนะครับถ้าเปิดแอปนี้แล้วนะครับมันจะขึ้น list รายการแบบนี้มาให้ จากนั้นถ้ามันขึ้น list รายการแบบนี้มาให้แล้วเราก็กด ใช้เลยนะครับแต่ตอนนี้ผมได้กดแล้วนะครับมันเลยขึ้นคำนี้ขึ้นมาให้ว่า อุปกรณ์ของคุณนะครับถูกใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ จากนั้นผมจะเอาหน้าจอไอ้ตัวนี้นะครับไปเข้าโปรแกรม OBS นะครับโดยเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม OBS แล้วขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะทำการนะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ และเลือกคำว่า Windows Capture นะครับ อ่า ผมก็จะตั้งชื่อให้กับ ตัวที่ผมดาวน์โหลดมันขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าจากนั้นก็กดตกลงนะครับ ในหน้าต่างนะครับมันจะมืดใช่ไหมครับให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า apowermirror Main ตรงนี้นะครับ ติ๊กหนึ่งครั้งครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ เมื่อเรากดตกลงแล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนหน้าจอมาอยู่ตรงกลางได้นะครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมนะครับ แคสเกมนะครับ ก็ ให้ทำแบบนี้นะครับ เลื่อนหน้าจอออกมาแล้วก็หมุนครับ หมุนก่อนนะครับ หมุนมันก่อนนะครับ แล้วก็ หมุนอุปกรณ์ลงนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ หมุนอุปกรณ์ลง ได้แล้ว นะนะครับ หมุนอัตโนมัตินะครับ ปรับแบบนี้ครับ มันไม่หมุนให้ผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะ ออกไปที่หน้าจอก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเลือก Play Store นะครับ อ่า ทีนี้ Play Store มันน่าจะเออนี่แหละ เมื่อเรา เข้า Play Store นะครับ เราปรับให้เป็นแนวนอนแล้ว เราสามารถดึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา พื้นตรงนี้ปิดหน้าจอไปก่อนนะครับ อ่า แบบนี้ได้นะครับ เมื่อในการแคสเกมจะต้องเป็นแนวนอนสิ ใช่ไหม เออ นี่ครับ เต็มหน้าจอแล้วครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มเริ่มสตรีมได้เลยนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ในการเชื่อม ตอนนี้ผมเล่นในมือถือนะ ตอนนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนลงนะครับ อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ ในการใช้โปรแกรม apowermirror นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับโปรแกรม OBS นะครับ ในการสตรีมมิ่งเกมนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ